มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดเรียกได้ว่าเสี่ยนนท์รับเต็มๆค่ะพี่น้องซองแดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคันหลายคนที่ได้พากันติดตามช่องแอดมินค่ะพี่น้องก็สิรู้นะคะว่า คลิปที่ว่าซองแดงนี่หมายถึงอิหยังมื้อวานนี้ค่ะพี่น้องก็เป็นมื้อแห่บุญกฐินนะคะอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะนะคะอุ๋งอิ๋งน้องก็สิมีซองแดงค่ะพี่น้องซึ่งสำหรับในซองแดงก็จะมีลอตเตอรี่อยู่เนาะพี่น้องเนาะน้องอุ๋งอิ๋งก็คือเอามาเสนอให้กับเสี่ยนนท์กับบอสโจนะคะแล้วนี่ล่ะบอสโจก็ได้เว้าขึ้นนะคะว่าเอา นะคะเอามาให้พ่อ10ชุดนะคะเอามาให้เสี่ยนนท์10ชุดก็คือคนละ10คนละ10ซองประมาณนั้นล่ะอุ๋งอิ๋งก็เลือกให้เองกับมืออุ๋งอิ๋งเลือกให้เองกับมือเด้อค่ะพี่น้องเสี่ยนนท์10พ่อโจ10นะคะแล้วอุ๋งอิ๋งก็ยื่นให้ นะอุ๋งอิ๋งก็ยื่นให้เนาะพี่น้องเนาะแล้วเป็นจั่งใด มื้อนี้วันที่1พฤศจิกายนผลรางวัลออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องสำหรับผลรางวัลเลข2ตัวนะคะออก87กับ89เนาะพี่น้องเนาะออก87 89แล้วนี่ล่ะเสี่ยนนท์รับเต็มๆกรี๊ดลั่น บ่แม่นเพียงแค่เสี่ยนนท์ค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งให้โชคเสี่ยนนท์แล้วแม่หน่อยก็ถูกไปด้วย แม่หน่อยก็บ่รู้ว่าไปลักซื้อแต่ยามใดบ่รู้ว่าเลามัก ว่าเลา ไปซื้อแต่ตอนใดเนาะพี่น้องเนาะแต่เลาก็ถูกคือกันเศรษฐีหน้าใหม่ในมื้อนี้สิให้หลายคนไปเบิ่งคลิปกันจักหน่อยซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าบรรยากาศหลังผลรางวัลออกเป็นอย่างไร ผู้ใดเป็นเศรษฐีหน้าใหม่แน่นะคะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
สามสี่
ว่าติดจังไหนบ้างเลขรถทะเบียนเพิ่นแหม
สี่ใบมีอีกป่ะจ้ะ เอาห้า
ใกล้ทะเบียนรถเพิ่น
มีว่าพ่อ ปาด
ห้าใบห้าใบ โอ้ย
ผู้ถือเพิ่นว่าปาก
เนี่ย ให้วัดนี่เลยนี่แม่
ว้า
แกะอันเดียวนะคร
เอาลูกแกเดียว
ับ
ว่าแล้วเป็นชุดตัวหน้าบ้านนี่
87นะครับ
อะไรลูกอะไรลูกอะไรลูก
เออ
ในรถมีอีกบ่บ่เป็นลักซื้ออีกบ่
บอกพี่เท่านี้ละ
อ๋อโถ
87นะครับเต็มๆนะครับ
โอ้ ป้ามีอีหลี
ปา ด มาหน้าปกหน้าปกหน้าปกนี่มา
เอาโปรดัก
พ่อพ่อพ่อ
พ่อ มา
มาเอาไปถ่ายรูป
โอ้
มายืนเทสหน้าปกกันวันเนี่ย
ของพ่อมีแค่ใบเดียวกิ้ว
เอาถ้ามันมีส่วนอยู่หันเดียวครับ
ยกให้ใบเดียวเอาดอกค่อยนี่ก็มีแห้งแล้วค่อย มาเจ้ามายืนนี่หน้าปกนี่มา
โอ้
เย้
โอ้ยพี่น้อง
นั่นแหละค่ะพี่น้องก็ดีใจกับทางด้านเสี่ยนนท์นำเอิ้นว่าลูกสาวให้โชคอีหลีอุ๋งอิ๋งเลือกเองกับมือสำหรับซองแดงเนาะพี่น้องเนาะ ซองที่เสี่ยนนท์ถูกนี่เลาถูกเลขลงท้าย87ค่ะพี่น้องเลขลงท้าย87แล้วก็รับเต็มๆนะคะรับเต็มๆนะคะนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งเลือกให้เองกับมืออุ๋งอิ๋งให้โชคโอ้เสี่ยนนท์กรี๊ดลั่นดีใจบักคักเลยล่ะ เนาะพี่น้องเนาะดีใจบักคักเลยล่ะนะคะแล้ว แม่น้อยก็ถืกคือกันแม่น้อยเหมือนสิถูกสองชุดค่ะพี่น้องนะคะบ่แน่ใจว่าชุดละจักใบ ถูกสองชุดนะคะดีใจกับน้องนำเนาะพี่น้องแล้วก็ โอ้ถูกอีกผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็ถูกห้าใบบ่ค่ะพี่น้องแอดมินบ่รู้จักชื่อเพิ่นนะคะก็ดีใจกับผู้ที่เพิ่นได้นำแนว แนวหมู่นี้มันแล้วแต่ดวงนะคะแนวหมู่นี้มันแล้วแต่ดวงเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดสำหรับอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องคันในมื้อวานอุ๋งอิ๋งบ่เอามาเสนอให้เสี่ยนนท์ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า พ่อนนท์ก็คือสิบ่ได้นะคะแต่นี่ลูกสาวเอามาเสนอให้แบบต่อหน้าเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นการทำบุญไปนำกันบ่ว่าสิเป็น โอ้คนที่ได้ร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ มีหลายคนแรง นะคะมีเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะบางคนก็คือแบบเฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยอันนี้ก็บ่ได้ว่ากันนะคะขอเพียงแค่ตั้งใจเฮ็ดนะคะก็ได้บุญกันเบิดซุคนเนาะพี่น้องเนาะ นะคะแล้วนี่ล่ะสำหรับเสี่ยนนท์ก็คืออยู่ซอยงานอยู่งานอยู่บ้านอุ๋งอิ๋งนี่ นะคะก็คืออยู่ซอยงานหลายอย่างวันเถาะนะคะแล้วก็สมกับที่เสี่ยนนท์เลาได้เนาะพี่น้องเนาะก็สมกับที่เสี่ยนนท์เลาได้บางคนบอกว่าเสี่ยนนท์ถูกเทิงบนถูกเทิงล่างมันแม่นอีหลีบ่คะพี่น้อง แอดมินก็บ่แน่ใจนะคะแต่ว่าซองแดงของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะที่ได้เอาให้เสี่ยนนท์นี่นะคะเป็น เลขลงท้ายเลขท้ายสองตัวนี้จะเป็น87ประมาณนั้นนะคะส่วน บ่แน่ใจว่าเพิ่นถูกบนถูกเทิงบนถูกเทิงล่างบ่อันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะแต่สิจั่งใดก็ตามนะคะก็ดีใจกับพ่อนนท์นำดีใจกับแม่น้อยนำนะคะก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องนะคะตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องไปทำการแสดงนะคะอยู่ ที่ขอนแก่นประมาณนั้นแล้วน้องก็ย่างผ่านศาลค่ะพี่น้องซึ่งศาลนี่ นะคะก็คืออุ้ย แบบสิว่าจั่งใดล่ะ นะคะเหมือนจะศักดิ์สิทธิ์มากๆอุ๋งอิ๋งน้องได้พนมมือขึ้นค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งน้องบอกว่าสาธุเด้อขอให้ถูกหวย นะคะแล้วน้องก็เว้าตามหลังอีกว่า98ออกเต็มๆแล้วน้องก็เว้าต่ออีกนะคะว่า เลขสิออก30 3098น้องว่าจั่งซี้แล้วออกจริงๆ เสี่ยนนท์ก็คืออยู่ในเหตุการณ์ก็คือเสี่ยนนท์เลาโตติดกันกับอุ๋งอิ๋งเลยค่ะพี่น้องได้ยินอุ๋งอิ๋งเว้าพร้อมว่า น้องบอกว่าเลขสิออก98แล้วก็ออกจริงๆนะคะอุ๊ยขนลุก นะคะขนลุกแนวหมู่นี้มันแล้วแต่ดวงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจกับผู้ที่เพิ่นได้นำส่วนคนที่บ่ได้ก็นั่งเบิ่งเพิ่นดีใจไปค่ะพี่น้อง นะคะก็นั่งเบิ่งคนที่เพิ่นได้ไปเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะค่ะพี่น้องแนวหมู่นี้นี่แอดมินมองว่า คันขึ้นชื่อว่าเป็นการเสี่ยงโชคค่ะพี่น้อง มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่า50-50โอกาสที่เราจะถูกและโอกาสที่เราจะไม่ถูกมันเท่าๆกัน นะคะแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องยอมรับให้ได้ถ้าผลรางวัลออกมาว่าไม่ถูกคุณก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าคุณไม่ได้ เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็นี่ล่ะ เพราะฉะนั้นซื้อพอฟังนะคะ ซื้อพอฟัง อย่าสะไปซื้อหลาย แนวหมู่นี้ค่ะพี่น้อง เราตั้งใจทำงานจะดีกว่าแนวที่มันแบบได้เงินแท้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นละนะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นมื้อ สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นมื้อดีของไผหลายๆ คน มื้อนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน พรุ่งนี้วันที่ 2 นะคะ พรุ่งนี้วันที่ 2 เป็นมื้ออีกมื้อหนึ่งนะคะที่ยิ่งใหญ่ บอสโจจัดหนักจัดเต็ม ก็คือมีการเอาเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ มาปะทะกันทั้งสองเวที ก็คือบ่แน่ใจว่าสิจัดตั้งเวทีรูปแบบใด อาจจะตั้งข้างๆ กัน หรือว่าอาจจะตั้งหันหน้าเข้ากัน แล้วให้ FC อยู่กลางๆ บ่คะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่แม่นนะคะ คันเอา FC ไว้กลางๆ ก็ต้องหันหน้าหันหลังไปเบิ่ง แม่นบ่คะพี่น้อง แล้วก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิแบบ สิว่าจั่งใดล่ะ เปิดทำการแสดงพร้อมกัน หรือว่าสิสลับกันเล่น คิดว่าอาจจะสลับกันเล่น เพราะว่าถ้าแบบแสดงพร้อมกันก็คือเสียงนี่ตำกันอย่างแน่นอน แต่ว่าสิเป็นรูปแบบใดก็ตาม เชื่อว่าม่วนอย่างแน่นอนในมื้ออื่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ได้ไปเบิ่งนี่ก็คือว่า เว้าคำเดียวว่าคุ้มกับคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิได้เห็นคักๆ เลยแหละค่ะพี่น้องว่าลำเพลินโชว์กับเพชรบ้านแพงเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าสำหรับในช่วงนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคิวงานหลายแฮงค่ะพี่น้อง นะคะ ลำเพลินโชว์นี่ก็คือคิวงานติดต่อมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปทำการแสดงได้ เอิ้นว่าเป็นอีกหนึ่งคณะหมอลำที่แอดมินมองว่าบ่เป็นตา สิว่าจั่งใดล่ะ บ่อยากให้หลายๆ คนได้พลาดกันนะคะ ถ้าคุณได้เปิดใจบอกเลยนะคะว่าคุ้มนะคะ คุ้ม เทิงเต้ย โอ้ย เต้ยเสดิร์ดแฮง สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นนี้เราสิได้เบิ่งกันวันเถาะนะคะว่าสิเป็นจั่งใดรูปแบบการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นละนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ว่ากันมา สวัสดีค่ะ